ในช่วงนี้จะเห็นว่าในอาเซียนนั้นมีความเคลื่อนไหวอยู่หลายด้านด้วยกันที่น่าจับตานะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เตรียมผนึกกำลังกันเพื่อต่อกรกับทางสหรัฐอเมริกาหรือในเรื่องของภายในอาเซียนเองที่ทางนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้มีโอกาสพบปะกับทางผู้นำของเมียนมารวมถึงผู้นำของไทยและนายทักษิณชินวัตรด้วยนะคะช่วงนี้เราจะชวนคุณผู้ชมร่วมวิเคราะห์และก็พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ชัยวัฒน์มีสันฐานผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิรชตาและคุณภูมิพิมลครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะอาจารย์คะในการเดินทางมาเยือนของผู้นำมาเลเซียในครั้งนี้ค่ะกับไทยบางคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าพบปะกับผู้นำไทยในช่วงเวลาสั้นๆน้อยไปหรือไม่ในการที่จะพูดคุยกันอาจารย์มองว่ามีนัยยะอะไรหรือไม่กับการที่เดินทางมาไทยในเวลานี้ค่ะ
ครับผมในส่วนของนัยยะเนี่ยต้องบอกว่าการเดินทางมาแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับก็มีนัยยะแน่นอนครับการเดินทางมาครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมเนี่ยถ้าเรามองครับมีถึงสามเลเวลด้วยกันที่อันวาเองเนี่ยครับวางแผนในการเดินทางมานะครับเลเวลที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์นะครับในระดับทวิภาคีกับประเทศไทยนะครับถ้าเราสังเกตเราจะพบว่าการพบกันระหว่างผู้นำของไทยกับมาเลเซียเนี่ยครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด แล้วก็แม้กระทั่ง หกสิบแปด เนี่ยครับเมื่อต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏข่าวการคุยกันทางโทรศัพท์เนาะดังนั้นเนี่ยการมาครั้งนี้ครับจึงมาเป็นการกระชับทางการค้าการลงทุนนะครับแล้วก็สิ่งที่เคยพูดกันไว้แต่ครับมีประเด็นที่สองก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อประเด็นใน เลเวลของระดับอาเซียนนะครับการเดินทางมาครั้งนี้อย่างที่ทราบครับมันคือการเดินทางมาแล้วก็มี
ค่ะ
hidden agenda ก็คือการมาพบกับเอ่อ
ผู้นำรัฐบาลทหาร
อดีต อ่าใช่ครับผมแล้วก็แล้วก็ผู้นำของพม่าด้วยซึ่งตรงนี้ครับมันจึงเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยในเลเวลเนี้ยครับอาจจะเป็นเป้าหมายหลักของการเดินทางในครั้งนี้ด้วยก็ได้ครับผม
อา ค่ะ เออ ค่ะ เท่ากับว่าดูแล้วเนี่ยน้ำหนักในการเดินทางเยือนเมื่อวานของ ของผู้นำมาเลเซีย จริงๆมันมีประเด็นใหญ่ที่อาจจะต้องพูดคุยนั่นก็คือการร่วมมือในอาเซียนผนึกกำลังกันรับมือกับสหรัฐ แต่ดูเหมือนประเด็นรองเนี่ยมันอาจจะเป็นประเด็นที่ครอบงำการพบปะหารือทั้งหมดหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
เออมันอาจจะไม่ไม่ได้ ครอบงำทั้งหมดนะครับเพราะว่าการเดินทางมาเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องทรัมป์เนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยกันแต่ว่าเรื่องทรัมป์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พูดคุยกันได้ตลอดอยู่แล้วอะครับแต่ในขณะที่การเดินทางมาเพื่อพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการกับผู้นำเมียนมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น เอ่อเหมือนกับการพูดคุยในเรื่องทรัมป์ที่เราจะต้องเตรียมแผนอยู่แล้ว อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราปฏิเสธไม่ได้นะครับ
อืม
ว่าสิ่งที่อันวาพูดมาตลอดและประกาศมาตลอดนะครับ ว่าก็คือเอ่อเมียนมาเนี่ยก็คือบททดสอบของความเป็นเอกภาพของอาเซียนและอันวาก็ใช้โอกาสนี้ครับในการ take action ในการเป็นผู้นำอาเซียน
ค่ะ
และก็การเป็นประธานอาเซียนของอันวาเองด้วยครับ ของมาเลเซียเองด้วยครับ
ค่ะเท่ากับว่าความเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้นในระยะนี้ที่เราเห็นความเคลื่อนไหวในอาเซียนค่อนข้างจะเยอะมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีความเคลื่อนไหวของทางทางฝากฝั่งของเอ่อกระทรวงพาณิชย์ในอาเซียนก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนโยบายภาษีแต่ว่าตัวของประธานปัจจุบันของอาเซียนเองก็ค่อนข้างที่จะเดินนโยบายเชิงรุกเนี่ยอันนี้เป็นเป้าหมายของทางอันวาอยู่แล้วด้วยหรือไม่คะอาจารย์
ใช่ครับ นี่คือคือเป้าหมายหลักของของอันวาเลยครับ ก็คือการขับเคลื่อนบทบาทของตัวเองในฐานะของการเป็นประธานอาเซียนแล้วใช้โอกาสนี้ครับในการ
ค่ะ
ตอกย้ำการเป็นผู้นำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขึ้นเป็นผู้นำของกลุ่มอาเซียนนะครับ เราจะเห็นทั้งบทบาท
ค่ะ
การพูดการออกมาในในการในการตอบโต้หรือในการให้สัมภาษณ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเข้ามาเพื่อพูดคุยในประเด็นเมียนมาซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการเสนอตัวเข้ามาพูดคุยเนี่ยผลเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่การที่อันวาเนี่ยพูดแล้วเข้ามาทำตรงนี้เนี่ยครับก็เป็นการแสดงจุดยืนอย่างหนึ่งส่วนผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมมองว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งครับ
อืม ค่ะ อืมแต่ว่าการที่มีดูเหมือนคล้ายๆกับว่าอดีตนายกของเราที่เป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียนเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคีย์แมนที่ทำให้เกิดการพูดคุยด้วยเหมือนกันอาจารย์มองบทบาทของคุณทักษิณยังไงบ้างคะโดยเฉพาะกับการที่เปิดโรงแรมเพื่อเป็นพื้นที่ให้การพูดคุยกับผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาโดยที่เป็นการกันไม่ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้ามามีบทบาทในตรงนี้อาจจะเพื่อหลีกเลี่ยงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะ
จริงๆถ้าเรามองให้ลึกไปกว่าสิ่งที่เรา ดูฉากหน้านะครับเราจะพบว่าการมาครั้งนี้ครับของของอันวาอิบราฮิมเนี่ยครับเป็นการพบกันการพบทักษิณเนี่ยครับเป็นการพบ ของสองสถานะด้วยกันหนึ่งก็คือทักษิณเองเนี่ยครับเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของอันวาในฐานะประธานอาเซียน
ค่ะ
และทักษิณเองก็เป็นที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการครับ
ค่ะ
ของอย่างไม่เป็นทางการที่เป็นทางการของของ
<chuckles> โดยสายเลือด
ท่านนายกใช่ครับผมที่ท่านนายกแพทองธารของเราอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีบางประเด็นนะครับการที่อันวาตั้งขึ้นมาเนี่ยครับผมไม่ได้มองว่าอันวาตั้งขึ้นมาทั้งทั้งที่รู้ว่าจะมีเสียงเสียงเอ่อ
ค่ะ วิจารณ์
ต้องใช้คำว่าอานินทาอาจจะเป็นเสียงเสียงค่อนไปในทางที่ลบด้วยทำไมถึงตั้งเนี่ยแต่ประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องจับตามองก็คือว่าในบางครั้งเนี่ยครับการพูดคุยที่ไม่เป็นทางการเนี่ยครับมันมีความจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของเมียนมาการเอาชื่อนายกรัฐมนตรีโดยตรงโดยที่ไปคุยกับผู้นำเมียนมาโดยตรงหรือในชื่อนายกไทยโดยตรงเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปคุยโดยตรงเนี่ยครับมันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาบางอย่างหรือข้อครหาต่อรัฐบาล
อืม
อย่างเป็นทางการได้แต่การที่อันวาใช้วิธีนี้เนี่ยเราเห็นกลยุทธ์ของอันวาในการพ้อยหรือการตั้งอดีตนายกของเราเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยครับขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเราเห็นบทบาทหนึ่งครั้งที่เข้าใจว่าอันวาไม่ได้ตั้งเพราะเหตุผลอะไรแต่มีเป้าหมายในการตั้งที่ชัดเจนครับ
ค่ะ ค่ะแต่ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์แต่ว่าที่มีความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือจริงๆเมื่อวานเนี้ยมีการพบปะยืนยันว่ามีการพบปะพูดคุยกับผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาจริงๆ แต่เราไม่ได้เห็นภาพของมินอ่องหล่ายออกมาปรากฏสู่สายตาชาวโลกเลย เรื่องนี้มันบ่งบอกนัยยะอะไรหรือไม่คะอาจารย์
ก็ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยครับก็เป็นการปกป้องนะครับผู้ที่เข้าไปพูดคุยด้วยครับคือการเป็นการเจรจาทางลับนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าการการที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียจะไปพูดคุยแบบเป็นทางการและมีภาพออกมาเนี่ยเขาเองเนี่ยครับก็ต้องรักษาภาพพจน์ของเขาในในระดับหนึ่งครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะประธานแล้วก็เดินทางมาเจรจาเขาเองยังต้องไปพูดคุยกับอเมริกานะครับยังต้องไปพูดคุยไปยืนในหลายๆสถานะดังนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็คือการมีคนกลางที่ไม่เป็นทางการและมาพูดคุยในทางลับอะครับน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดและอีกประการหนึ่งครับที่เราไม่ค่อยได้มองถึงก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยครับการเมืองมาเลเซียมิติภายในประเทศเนี่ยเราพบว่าอันวาเองอะครับก็เผชิญกับปัญหาการเมืองในประเทศค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยการโชว์ภาวะผู้นำนะครับแล้วก็การเผชิญกับแรงกดดัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ครับจากพรรคฝ่ายค้านก็ดีไม่ว่าจะเป็นการลดโทษให้นายิบก็ดีการที่เข้ามาแสดงบทบาทผู้นำของอาเซียนเนี่ยหรือปวารณาตัวเองขึ้นเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคที่จะช่วยเหลือความชอบธรรมเนี่ยครับให้กับเมียนมาเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เอาไปใช้เพื่อเป็นข้ออ้างนะครับลดแรงกดดันภายในประเทศได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการหารือแบบไม่เป็นทางการค่ะ แต่ว่าจากสื่อที่ออกไปก็ทราบว่ามีการเดินทางมาของผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาอีกแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะที่มาไทยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มาในการประชุม บิมสเทค แล้ว ตรงนี้ค่ะถ้าเป็นภาพลักษณ์ของไทยเองในฐานะที่เป็นพื้นที่ของการเดินทางมาค่ะ มันจะมีปัญหากับการอธิบายกับทางสังคมโลกหรือไม่คะว่ามีการรับรองรัฐบาลทหารเมียนมาในรูปแบบนี้ค่ะ
จริงๆประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกจับตามองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่เราต้อนรับในฐานะสมาชิกก่อนหน้านี้ครับมันไม่ได้เป็นการต้อนรับเฉพาะแต่เป็นการต้อนรับในฐานะสมาชิกที่ไม่ได้เป็นการพูดคุยกันแล้วก็เชิญมาเป็นการเฉพาะในกรณีทั่วๆไปแล้วก็การเป็นพื้นที่กลางในการพูดคุยเพื่อลดปัญหาเนี่ยผมว่ามันก็เป็นความชอบธรรมอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นบทบาทหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ด้วยครับการเป็นพื้นที่กลางดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการมาเนี่ยมันมีมันมีผลลบต่อภาพในระดับหนึ่งครับแล้วก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการเป็นพื้นที่กลางในการเอ่อเจรจาเพื่อนำไปสู่ความ
อืม
สงบในเมียนมาหรือการหยุดยิงในเมียนมาเนี่ยก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เราทำได้ในฐานะที่เราเป็น เพื่อนบ้านแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับกับ
ค่ะ
กับกรณีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเมียนมาโดยเฉพาะในกรณีของผู้อพยพอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะงั้นอาจารย์มองได้ไหมว่าการมาครั้งนี้ของอ่าผู้นำ เอ่อมาเลเซียแล้วก็การเดินเกมเป็นลักษณะโบรกเกอร์ของอดีตนายกรัฐมนตรีกับการเดินทางมาของผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาในครั้งนี้ค่ะอาจจะเป็นลักษณะของการสมประโยชน์ของทุกฝ่ายแล้วมันจะส่งผลต่อรัฐบาลปัจจุบันด้วยนะคะอาจารย์
ก็มีความเป็นไปได้ครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะออกมาในลักษณะนั้นเพราะว่า ช่องทางหรือแนวทางที่คิดว่าทั้งสามฝ่ายเนี่ยจะได้ประโยชน์เนี่ยคือการพูดคุยกันแน่นอนมันต้องมีพื้นที่ผลประโยชน์ที่มัน intersection กันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุยแล้วอะครับมีพื้นที่ที่มันสมประโยชน์กันทุกๆฝ่ายเนี่ยมันถึงเกิดการพูดคุยกันได้ดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีพื้นที่ที่มันสมประโยชน์แน่นอนมาเลเซียก็ได้แสดงบทบาทแล้วก็ได้ทำตามคำพูดตัวเองในขณะที่ในพื้นที่ของประเทศตัวเองเนี่ยมีหลายอย่างที่เขาทำไม่ได้แต่เขาก็พยายาม take action ตรงนี้เพื่อไปเป็นเพื่อไปเป็นแนวหน้าในกลุ่มประเทศมุสลิมด้วยถ้าเขาทำได้นะครับในขณะที่ไทยเองเนี่ยก็มีความสมประโยชน์ในหลายอย่างในขณะที่เมียนมาเองก็น่าจะเป็นทางออกหรือทางลงแบบหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าเราเห็นความพยายามตรงนี้และเห็นการเข้ามามีส่วนร่วมของเมียนมาโดยที่มีไทยเป็นเจ้าภาพก็ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับแล้วก็ทำให้เห็นว่าอาเซียนเนี่ยมีการขยับเขยื้อนบ้างนะครับไม่ใช่เป็นองค์กรที่เงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นองค์กรที่มีแค่ชื่อเฉยๆแต่ไม่ไม่ได้มีบทบาทใดๆต่อกรณีที่เกิดขึ้นนานมาแล้วโดยเฉพาะเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้วก็ปัญหาชนชาติในเมียนมาครับผม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะ
รองศาสตราจารย์ชัยวัฒน์มีสันฐานนะคะผบเอ่อผอสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้